ดาวพระราหูย้ายในวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ถึง 22 พฤศจิกายน 2569 ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ซึ่งหมายถึงความมั่นคง ความมั่งคั่ง วันนี้มาถึงคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณจะเฮงในเรื่องของการงานนะคะ เพราะดาวราหูจะย้ายจากราศีมีน เข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนกัมมะ หมายถึงเรื่องของการงาน ทำให้ชาวราศีพฤษภจะมีงานที่มั่นคงขึ้น สำหรับใครที่กำลังลังเลใจ อยากจะเปลี่ยนงานแต่ไม่กล้าตัดสินใจ ขอแนะนำว่าให้คุณเปลี่ยนงานได้เลยค่ะ เพราะการเปลี่ยนงานครั้งนี้จะนำไปสู่ความมั่นคงและความสำเร็จ และสำหรับใครที่สมัครงานไว้กำลังรอเรียกสัมภาษณ์อยู่ คุณก็จะมีโอกาสสูงนะคะ ที่จะได้งานในช่วงนี้ และงานที่ได้จะเป็นงานที่มีความมั่นคงค่ะ เรียกได้ว่าเฮงปังในเรื่องของการงานในรอบ 18 ปีเลยนะคะ